ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปสกายวอล์กแล้วก็เบิ่งบริเวณปากถ้ำเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมเนาะค่ะพี่น้อง กะรอหลังออกพรรษาพุ่นเนาะค่ะน้ำจังสิลดเนาะหน้าหนาว หาอย่างเดียวล่ะเลย หาเบิดมื้อ นกขุมหรือนกหยังก่อนนี่นกเขาล้าน อันนี้ก็จะทำเนาะค่ะ ลงไป เสียดายเนาะค่ะ พี่น้องน้ำท่วมละบ่ได้ลงมัน สิ้นเดือนกับบ่กี่มื้อดอกค่ะ เดี๋ยวก็ลงแล้วนะ อันนี้บริเวณข้างบนเนาะค่ะ พี่น้อง พาเบิ่งอ่า บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ เสียงก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องก็ค่อนข้างที่จะเมื่อย น้ำท่วมบ่ <laughs> ช่วงนี้ก็น้ำท่วมเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราขึ้นไปสกายวอล์กกัน ค่อนข้างที่จะจืดแน่เนาะ ว่ายมาละข้างล่างผักอะ อันนี้ก็จะเป็นท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ หัวเป็นครุฑโตเป็นนาคเนาะค่ะก็จะแปลกตาแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งจักหน่อยเนาะ ไฟฉายเลย ฟ้าฮ้องสงสัยฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง มันลงไปบ่ได้ดอก แต่ว่าเจี๊ยบอยากไปเบิ่งเนาะว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาหลายบ่ อันนี้ก็ถ้ำทางลงไปเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่า ขอตั้งจิตอธิษฐานแป๊บหนึ่งเนาะค่ะไสๆก็มาบ่ได้ลงก็อธิษฐานเอาอยู่ปากถ้ำเนาะ สาธุข้าแต่ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชทุกๆพระองค์ที่อยู่ใต้เมืองบาดาลแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้ลง ขอบารมีท่านปู่แม่ย่าได้โปรดขึ้นมาประทานพรโชคลาภอุ้ยอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อตกใจ อุ้ย ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อท่านปู่แม่ย่า สิ่งใดที่ลูกกระทำไปบ่ถูกบ่ควร ลูกขอโทษขออภัย ขอสมมานะเจ้าค่ะ บารมีปู่ย่าดลบันดาลทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานตลอดจน เอฟ ซี พี่น้องทุกๆท่านที่เห็นคลิปลูก ให้มีโชคมีลาภสาธุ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  ไปค่ะพี่น้อง บรรยากาศขออนุญาตนะเจ้าค่ะท่านปู่ขออนุญาตเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องก็จะมืดแน่ ตกใจเบิดแม่ยัง ไป เป็น เดี๋ยวเราขึ้นไปสกายวอล์กข้างบนเนาะค่ะ สกายวอล์กน่าจะขึ้นตรงนี้วะ หรือฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ ไปค่ะเดี๋ยวไปสกายวอล์กกัน เท่าไหร่ก็สามร้อย สามร้อยเท่าไหร่ อันนั้นก็จะเป็นพญานาคเนาะค่ะทางขึ้นทางลงถ้ำเดี๋ยวแพนไปเบิ่งกันนะเพิ่น อืมก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะก็จะเป็นองค์สีทองแล้วก็ องค์สีเขียวเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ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 รวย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  คนก็เริ่มมาทยอยมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะพี่น้อง ไหวบ่สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องพาพี่น้องทำบุญเนาะ บางท่านก็เห็นเจี๊ยบมาทำบุญจังซี่ก็ ร่วมปัจจัยมาเนาะค่ะตามกำลังก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะพี่น้อง ไหวบ่เนาะข่อยพี่น้องสามร้อยกว่าว่าซั่นเอ้ามีเต่าเนาะ นะเบิ่งอ่องเต่าเต่าหินเนาะ สีดำไหม แม่นบ่
ให้ไปดูถ้ำเฉยสตำ เออ ไม่ได้ใกล้ดอกไปไม่เท่านั้น เก่งเก่งหัว
ชูเจ้าเบิ่งพุเนี่ยพี่น้องน้ำมันขึ้นมาแล้วถ้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปจังซี่เด้ขึ้นไปถ้ำขึ้นไปถ้ำแม่นบ่มันมุดลงข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาจังซี่แล้วก็โค้งมาจังซี่ถ้ำนาคาที่น้ำท่วมอยู่อะน้ำใสใสบ่อึดน้ำใสเนาะตกใจเบิดเมื่อกี้โอ้ยเว้ยอย่าจังซี่เด้อเว้ยถ้าเป็นโรคหัวใจอีหลีหั่นหัวใจวายตายพ่อทองนาคเบิกทรัพย์ศึกษามาดียังสกายวอล์กรอดบ่น้อข่อย บรรยากาศพี่น้องย่างกะระวังแน่เนาะลื่นไหวบ่เจ้า เจ้าไหวข้อยก็ไหวแต่ขึ้นมาบ่ทันพอครึ่งหนึ่งก็เมื่อยแล้ว <laughs> ข้างล่างเนาะค่ะ บรรยากาศพี่น้องอยู่แต่ดงแต่ป่าอยู่แต่เขาล่ะข่อยนาคถ้ำนาคเฝ้าทรัพย์ถ้ำบางจุดบางแห่งก็มีน้ำคือจั่งซี้เนาะบ่ได้ว่านาคอยู่ถ้ำสิบ่มีน้ำอยู่เด้นี่แหละคือจั่งสิเห็นบ่น้ำก็มีตอนนี้เขาประทุนกะนั่งเรือล้านเปอร์เซ็นต์ป๊าดเบิ่งยื่นบ่เนาะมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝนตกห่ำเฮ็ดจั่งใดล่ะตกห่ำก็เปียกผู้เจ้าเบิ่งทางขึ้นไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเนาะค่ะพี่น้องบ่ไหวคนถือกล้องก็สิบ่ไหว